เอ็งเอ็งด้วย เฮ้ยอะไร ว้า โอ้ที่ที่นี่ที่ไหนเนี่ยอืม โอ้ย อืม เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้โห คนซ้อนทับอืมโอเคพูดอะไรหน่อยสิ
โอ้ ฉันมาอยู่กลางถนน
โอเคก็คือ มี
มีรถสิบล้อ มีรถหกล้ออยู่ฉันขอขี่
ไม่ใช่ โอเคก็คือฉันเห็นว่ามันมีม้าขวางทางอยู่ ฉันจำได้ว่าฉัน ขับรถอีกแล้วฉันบอกแล้วไงว่าอย่าให้ฉันเป็นคนขับรถเนี่ย
อะไรฉันหรือเปล่าไอ้โง่ โอ้ รู้สึกว่าถนนมันจะลื่นทรายว่ะ
อืม เฮ้ย เดี๋ยวตัวอะไรตัวตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวเลี้ยวหน่อยลงไปหน่อย โอ้ ใครเอาจัด
โอ้ยเลย
เ
เว้
ฮ้ย กูก็จะต้องชดใช้ในการฆ่าสัตว์
โลมาโล
เออฉันไม่เกี่ยว
เว้ยจะไปใช้หน่อย อย่าเอาไม่ได้ผล
เงอ โอ้ยโอ้ยโดนโอ้ยโดนจิก โอเคถ่ายอยู่ วิ่งอย่างช้า แต่อย่างหลอนน่ะ
ฉันมารับแก
อืม แกต้องมาเดี๋ยวนี้
โอ้รอใจรอฉันก่อนนะจะไปแล้วแก
อ้าฉันกำลังจะโดนมันจิกหัว แกต้องตาย
มานี่งั้นงั้น
เกือบเกือบชนฉันเอาแล้วไอ้หน้าตูดไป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 อย่าชนมันอย่าชน
มันถอยรถไม่ได้นะรถติดล้มอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ย
<laughs> ติดบั๊ก
ฮัปเปอรี่ไปกันไฟ ฮัปเปอรี่ไปกันไฟ
เฮ้ย ฉันจะไปที่ฟาแลนด์
เดี๋ยวตกไปลง อืม
มันมันพาเราไปที่ฟาแลนด์
Yes man Yes man โก้เอ้ย
กอริง
อะไร
นี่ไง
อืม
มันมีเรดาร์อยู่
ว้าอืมคราวนี้ฉันเป็นคนขับนะ ฉันบอก
ไม่ฉันจะแกเป็นคนนั่ง
อ่าฉันบอกเลยว่าฉันขับ ก็คือ ตอนตอนนั้นมอเตอร์ไซค์มันมัน มันไม่ดีน่ะฉันก็เลยขับพลาด เว้ยเว้ยเว้ย
มันลื่นเหี้ยอะไรเนี่ยลื่นทรายมั้งเนี่ย
อ้าวสะอืมจิบเป่งละ หืม
บอกเลยแล้ว
เฮล
รถติดหลม
ฮัลโหล
โอ้ no
อื
bro มันกำลังเข้ามาเฮ้ยกูรอแล้ว
ม ขอดูหน่อยอืมตอนนี้มันอยู่หลังเลยโอ้ย
รถติดลมโอ้ไม่นะถอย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 
อืม อืมอืมกระบองเพชรมันก็อยู่ตรงหน้าเนาะ
ไม่กระบองเพชรแม่งแข็งจะตาย
เฮ้ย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 
reset ดีกว่า
รีเซ็ตเหมือนกันแอะ อืม เฮ้ยรอก่อนเฮ้ย
มาเร็วดิ
อืม การที่ฉันเป็นคนขับมั่ง เอาฉันขับเองขับไม่ได้เรื่องอะไรออกไม่
ไม่
เดี๋ยวทำไมหัวเองมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอก่อนอะไรเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อืม นั่งนั่งตรงนี้มั่งดีกว่า
ก็จะเป็นก็จะฉันฉัน
ดู ดูมุมมองแบบเสียว โอเครับน้อง คืนมาเร็วดิอือไอเห็นไหมไอ
นี่ฉันขับได้อยู่เลย
หืม กลายเป็นรถสองล้อแล้ว
นี่ดิฟโชว์ดิฟโชว์
อืม อือหือเละ อือหือเอ้ยเอ้ย
รอมหาพ่อมึงอ่ะกูหนีแล้ว
อืมจริง เห็นเห็นไหมเป็นรถสองล้อเลยเนี่ย
นี่เป็นไงดิฟโชว์เลย
เฮ้ยเอ็งฉันจำได้ว่ามันมี Mister Egg อยู่
มิสเตอร์เอกตรงไหน
อืม
ข้างหลังนี่ใช่ปะ
มันไม่ใช่ มันจะเป็น Mister Egg อันนึงอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้น ต้องขับรถใหม่ก่อนเดี๋ยวฉันฉันเป็นคน
เดี๋ยวฉันเสกรถใหม่ดีกว่า
ฉันเป็นคนขับรถแทนนะ
no
ฉันจะพาไปขับรถ
กินดูดีก่อน
อืมอืมอุ้ย ไป
ทำไมวิ่งไวจังวะ
อืมตอนตอน ขับรถเอ้ยเอ้ยนั่ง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 เร็วดิ
ไปดิ แกเสียงดังนะ
อืม อืม
แก
อืมเฮ้ย แถวแถวนี้ อืม เฮ้ยนั่นละเปล่า เฮ้ยสงสงสัยเจ้าหมอนั่นก็คงขับรถชนกวางแบบเราอะ แต่แต่ของเราเขาขับขับรถทุยขับรถชน ม้าไง หืม รถมัน ทำไมมันหนืดจังเนี่ย
ถนนยางมันไม่เกาะถนนหรอเพื่อนมันเป็นรางยางสลิก
อืมจริง
ยางที่ใช้สนามแข่งอ่ะ
อืมไม่
แกก็สังเกตดูดิมันไม่มีดอกยางเลยอ่ะ
อืม เออจริง อืมโอ้โหไม่มีดอกยางจริง เอ้ยใกล้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ซิ่งซิ่งซิกซัดซีด เฮ้ยโอ้ย
ชนนะ
ตรงนี้ไงตามฉันมา อืม อืม วิ่งวิ่งก่อน
สรุปตรงไหนอะไอ้โง่ โอ้ย
ขอดูก่อนขอซูม แป๊บ อีกหรืออีกทางนึงน่าจะตรงนั้นแหละ ไม่ใช่ตรงนั้น ฉันว่าก่อนออมรถคิวมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะ มันแค่นกอะ อืม
I won't love you
เฮ้ยตรงนั้น อืม อืม คงโดนลบออกไปแล้วมั้งแถวเนี้ย
เดี๋ยวฉันขอหากัน
มันที่มันเป็น Mister Egg ใน map เนี่ยมันมี Mister Egg ที่มันเป็น เศษรูๆอยู่แล้วพอเข้าไปเราก็จะเจอกับ เฮ้ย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 
นี่ไง มันผ่านไปแล้วน่ะ แกผ่านไปแล้วน่ะ
โอ้ย
ฉันเจอแล้วน่ะ
ขึ้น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 
แกฉันเจอแล้วนี่ไอ้โหล
ในในโอ้โหนี่ไง
เดี๋ยวมึงมา ขึ้นไปมันไปมันมันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ดีนะยายยาย
อืมตามฉันมา
ตาย
อืมน่ากลัวฉันอยู่หลังก่อนนะ
อีสเตอร์เอ็กเลย
อืมอืม
มันมาถึงชั้นหินแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 ไอเฮ้ย
เจอแล้ว
นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยในในนี้นี่ในนี้ในนี้
ว้าวว้าวขวาน ขวาน
มันโดนอะไรวะ ตุ
มาไปกันใหม่นะ
โอเคไปกันใหม่ อืม โอเค
มาเราเสกรถกันใหม่
อืมคราวนี้เอเป็นคนขับบ้างนะ ขับอย่างยากอะ่ะ
บอกแล้วต้องให้ฉันขับเพราะฉันมีหมวกกันน็อก
อืมฉันว่าฉันว่าปูฉันและอีกเหตุผลหนึ่งฉันว่า ปูนแถวนี้น่าจะไม่แห้งแหละ
อะไรปูนมันแห้งมันเป็นยางมะตอยเว้ย ปูนอะไรมันเป็นยางมะตอย
อืม
ทองชนซ้ำอีกกวางได้เป็นขี้ไหม
อือหือ ระวังนะ ระวังมันตามมานะ ไอ้ก๊อตออฟโนตคิวอ่ะ
รถควยหัวคิวใช่ไหม
อือหือเอ้ย เอ้ย
นี่นี่ดูดูดูสไตล์การขับของฉัน
อือหือ แขกคนแรกมาก็จะเอาแบบเต็มคาราเบลเลยเหรอ เล่นใหญ่เกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวแขกแกก็เชื่อฉันแกแกไอ้โง่เอา
อืม ฉันดูมุมมองเองมั่ง อืม
แกดูรถฉันก่อน
ฉันว่าเดิน
ลงไปดันรถเดี๋ยวนี้
อืม มาไง
ช่วยกันรถช่วยกันช่วยกัน
โอเคได้ อืม ฉันว่า นี่ อืม เดิน เดินน่าจะดีกว่าแหละ
ไม่เดินมันช้าเว้ย
อืม ก็
แกมาดันฉันก่อน ดันรถ
เออเอออีอี
แกจะกระโดดทำไมแกก็ดันตตูดรถด้วยดิ
มันได้เหรอ นี่มัน
ได้
นี่มันเป็นแค่เกมนะ
โอ้ชิบหายแล้วว้าวว้าวว้าว reset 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 โอ้
เช็คเช็ค
ก็ชนเละเลย
reset อืม เอ้ย อย่าพึ่ง อืม เอ้า อ่ะ อืม
กดอะไรเล่นดีกว่า
เฮ้ย มาเร็วดิ อีหมวกกันน็อก
Personnel, once again, do not attempt to reach the exits. Either find a safe area or go into one of the many evacuation shelters inside the facility.
โอ้ เดี๋ยว ไม่ ไม่น่าไปขับ ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ขับรถชนม้าเลยอ่ะ
Either find a safe area or go
จะมาที่อะไรมันอยู่ในถนนนะเออ
มันน่าจะหลุดออกมาใน ฟาร์มแหละ ไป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 เฮ้ย
รถแรงบิดและแรงขับมันตกไอ้โง่
รถตก เด็ด อืม อยากกะยางมาต่อยอ่ะ อืม เฮ้ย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  ไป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 เลี้ยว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 
โว้ยรถหัวควยเหี้ย
อืม ก็ไปตรงที่มันไม่ต้องเป็นถนนก็ได้นี่ ทางลัด ทางลัด
ทางลัดอะไรลัดลัดกระดอ
เอ้ย เอ็งพูดคำหยาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วรถแม่งก็ดิฟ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 เอาดิฟเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ดิฟหาพ่อมึงอะ เออมาดิ
อืม เข้าไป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  อืมตรง จอดตรงไหนนะอืม
เนี่ยเห็นไหม
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อืม ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าม้ามันมาทำอะไรตรงนี้นะ ตรงนี้มั้ง
ไม่ใช่
อ๋อตรง
นู่นนู่นตรงนู้นน่ะน่ะตรงเนี้ย
เฮ้ย
แต่วิ่งมาดิ
อืมใช่ อืม ก็คือ
ไง
หืม กลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืมมืดตื้อ
เนี่ยสาเหตุที่ต้องพกไฟไฟฉายมาด้วย
อืมใช่ อืม
แสงข้างหน้า
อุ้ยเสียว
แต่แกต้องวางขวานนะ เพราะอะไร เพราะอะไร
อืม ระวัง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 
ไป
ไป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 
ลีลามันนี่ฉันเล่นให้ฉันเล่นออบบี้
ไม่ต้องไม่ต้อง ทำเป็นแล้ว อืม
อย่าอย่าโง่อย่าโง่อย่าเห็นแก่ตัวอย่าโลภมากไอ้โง่
อืม
กระโดดดิ
ปึ๊บ กดดิกด
รอฉันก่อนดิ
Robux ฟรีหรือเปล่าเนี่ย หืม อ่ะแล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ หืม โอเคฉันรอเองอยู่ในชัยชนะตรงนี้นะ
จะมาวันนี้เธอ ไปไม่เหลือ
อืม อืม แล้วมันและเพิ่งรู้ว่ามันขึ้นมาได้ด้วย
อะไรนะ
และเพิ่งรู้ว่ามันขึ้นมาได้ด้วย
รถควยไข่คิวอะ
ไม่ใช่ไปเรื่อย
กระดูสิ ดูดิ พอละไอ้เหี้ยออกมา
โอเคก็ ก็แค่นี้ก็สำหรับ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย